สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่านายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยเมื่อวันพุธที่ 27 กรกฎาคมว่ารัฐบาลสหรัฐได้ยื่นข้อเสนออย่างจริงจังแก่รัสเซียเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเพื่อขอให้รัฐบาลมอสโกปล่อยตัวนางสาวบริตนีย์ ไกรเนอร์นักบาสเกตบอลหญิง WNBA และพอล วีแลนอดีตนาวิกโยธินสหรัฐนายบลิงเคนระบุว่ารัฐบาลสหรัฐติดต่อหารือกับรัสเซียโดยตรงมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องข้อเสนอดังกล่าวและเขาจะโทรศัพท์คุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียภายในไม่กี่วันข้างหน้าโดยหวังว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรก็ตามสำนักข่าว TASS ของรัสเซียระบุในเวลาต่อมาว่ากระทรวงต่างประเทศรัสเซียไม่ได้รับการติดต่ออย่างเป็นทางการจากสหรัฐแต่อย่างใดรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยังปฏิเสธที่จะเปิดเผยว่าสหรัฐเสนอมอบสิ่งใดให้รัสเซียเป็นการตอบแทนโดยสำนักข่าว CNN รายงานอ้างคำพูดของแหล่งข่าวว่าวอชิงตันจะส่งตัวนายวิกเตอร์บูธพ่อค้าอาวุธชื่อดังชาวรัสเซียเจ้าของฉายาพ่อค้าความตายซึ่งกำลังรับโทษจำคุก 25 ปีในสหรัฐกลับไปรัสเซียเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงเพื่อปล่อยตัวชาวอเมริกันทั้งสองคนทั้งนี้นางสาวไกรเนอร์นักบาสเกตบอลเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก2สมัยถูกจับกุมตัวที่ท่าอากาศยานนานาชาติเชเลเมเตโวในกรุงมอสโกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในข้อหาขนยาเสพติดผิดกฎหมายเข้ารัสเซียหลังถูกตรวจพบว่าพกน้ำมันกัญชาในกระเป๋าเดินทางโดยเธอมีกำหนดขึ้นศาลนัดต่อไปในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ส่วนนายวีแลนถูกจับกุมในข้อหาเป็นสายลับและถูกศาลตัดสินในปี 2563 ให้จำคุกในรัสเซียเป็นเวลา 16 ปีแม้ว่านายวีแลนจะปฏิเสธข้อกล่าวหาและว่าเขาถูกจัดฉากในการปฏิบัติการล่อซื้อของรัสเซียก็ตาม